เข้มกันไปอีกแล้วนะครับพี่ๆครับสำหรับใครที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องเมื่อวานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับก็เข้มกันมาถึงสองตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Star Book เองครับนัดบอกแล้วว่าจะแพ้ปารีสนะครับเต็มที่เลยเนี่ยไม่เกินหนึ่งประตูไม่ข้ามกำแพงอย่างแน่นอนและทางด้านของแอตเลติกบิลเบาเองเนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มโหดเลยครับและสำหรับดอร์ทมุนด์เองต้องบอกว่ารถพับป่าคว่ำกันทั้งประเทศเลยครับและสำหรับในครอบครัวเองครับขอแสดงความยินดีกับคนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวด้วยครับต้องบอกเลยว่าตัวโคตรจี๊ดของนัทครับสิบเก้าวันเต็มๆแล้วนะครับแล้วก็สำหรับชุดโครงการสามที่วางไว้ให้สองตัวเนี่ยก็มาหนึ่งชุดโอ้โหเรียกว่า happy กันสุดๆเลยครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ รายการฟุตบอลเนี่ยคึกคักและก็หนาหูหนาตามากๆเลยครับแต่นัดหยิบยกสามตัวจี๊ดที่มาฝากพี่กันหน้าช่องตรงนี้ครับกับตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งครับเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับให้มองไปที่คู่นิวคาสเซิลกับลูตันทาวน์ได้เลยครับถึงนิวคาสเซิลเองฟอร์มช่วงหลังจะค่อนข้างดีวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองและขุมกำลังเนี่ยดูดีกว่าลูตันทาวน์นะครับแต่บอกเลยครับว่าเจอลูตันทาวน์วันนี้นิวคาสเซิลไม่เจองานหมูครับผลงานช่วงหลังของลูตันทาวน์เองถือว่าสุดยอดมากๆครับห้าเกมหลังสุดแล้วเนี่ยไม่แพ้ให้ใครเลยครับวันนี้เนี่ยด้วยกำแพงที่เปิดมานะครับค่อนข้างที่จะสูงเลยต้องบังคับให้ทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยครับชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อยสองประตูถึงจะทำให้ happy ดูแล้วว่าค่อนข้างจะยากครับวันนี้ครับตัวจี๊ดตัวแรกให้มองไปที่ลูตันทาวน์ได้เลยครับมีโอกาสยันเสมอในเวลาเก้าสิบนาทีหรือแย่ที่สุดจะแพ้นิวคาสเซิลไม่ข้ามกำแพงที่ถูกตั้งไว้ครับตัวจี๊ดตัวที่สองครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้พี่ๆทุกท่านครับมองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันเจอกับสเปอร์ครับวันนี้ครับเอเวอร์ตันได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองครับแต่ผลงานช่วงหลังของเอเวอร์ตันเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดุดไปเยอะเลยหนักไปทางเสมอครับส่วนทางด้านของสเปอร์เองเนี่ยช่วงหลังถือว่าฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาดีมากเลยครับและตอนนี้นะครับก็รุ้นที่จะขึ้นไปอยู่อันดับที่สามของตารางด้วยวันนี้ครับก่อนลงเตะนะครับทางด้านของสเปอร์ดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับนัดเชื่อว่ากระแสแบบนี้นะครับและมีการปรับเรทมาค่อนข้างสวยให้มองไปที่ทางด้านของสเปอร์เป็นตัวจี๊ดตัวที่สองครับเชื่อว่าสเปอร์จะเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับและตัวจี๊ดตัวที่สามครับตัวสุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้พี่ๆทุกท่านนะครับมองไปที่ลาลิก้าสเปนได้เลยครับเป็นทางด้านคิโรนาครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเซโซดัดครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานของคิโรนาช่วงหลังเนี่ยมีสะดุดไปให้เห็นบ้างครับแต่วันนี้ครับผลงานและสถิติที่น่าสนใจของคิโรนาคือในบ้านเนี่ยเขายังคงโหดอยู่เสมอครับส่วนเรอัลเซโซดัดเองต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดูดีเลยครับแต่กระแสวันนี้ครับมองดูแล้วว่าทางด้านของคิโรนาเนี่ยดูเหนือกว่าต้องเบียดเอาชนะให้ได้ถึงจะ happy และมีความสุขและยังคงเชื่อว่าสถิติในบ้านของคิโรนาเนี่ยที่ค่อนข้างจะโหดขนาดนี้และแรงจูงใจที่ต้องการเก็บสามคะแนนครับเพื่อที่จะไปเบียดกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยยังคงมีมากกว่าครับซื้อใจครับเกมในบ้านของคิโรนาตัวจี๊ดตัวที่สามให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างคิโรนาได้เลยครับจะเบียดเอาชนะทางด้านของผู้มาเยือนได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูครับและนี่คือสามตัวจี๊ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ